โห มาเร็วกระดึบกระดึบมาให้ได้เร็ว มาโอ้โหนี่มาเอาเนี่ยแล้วนี่โทรศัพท์ย่าอยู่นี่เร็ว เร็ว เร็วมาให้ได้เร็ว โอ้โหโอ้ เหนื่อยยัง เหนื่อยยังเอามาเนี่ยอีกนิดเดียวเมื่อยแล้วนะ โอ้อีกนิดเดียวเร็วเร็วกระดึบมาเร็ว กระดึบมาก่อน เออ กระดึบมาก่อนเร็ว โอ้อีกนิดเดียวเนี่ยเนี่ยเนี่ยเร็ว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  เนี่ยเนี่ยเนี่ยโทรศัพท์ย่าอยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ย มาเอาเร็ว เอาเร็ว เร็ว นิดเดียวเร็วเร็วจะถึงแล้ว
ไม่กล้าจับ
เร็ว กระดึบกระดึบมาเอาลุกขึ้นมา
ไปว่ายน้ำขนาดนั้นมันจะไปเข้าไปได้ไง
เร็ว เร็วเร็ว เอ้ย ให้กระดึบไม่ได้ให้ว่ายน้ำเนี่ย มาเร็วมาเร็ว